อ่ะจ๊ะจ๋าคะอีกครั้งหนึ่งเป็นยังไงบ้างความรู้สึกกับรางวัลนี้คะ
ก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจมากๆค่ะที่ได้รับรางวัลนี้ก็เป็นรางวัลแรกในฐานะนักแสดงเลยค่ะเป็นก้าวแรกของความสำเร็จค่ะ
เออคำว่า rookie เป็นยังไงบ้างกับคำว่า rookie ดาวรุ่ง
ก็
เป็นดาวรุ่ง
ไม่คิดไม่ฝันว่าตัวเองจะได้รับ
เออ
รางวัล Rookie นะคะก็คือนักแสดงดาวรุ่งหน้าใหม่ค่ะ <laughs> เอ๊ะหรือว่าเราหน้าใหม่หรือเปล่าจากละครเอาเปล่าค่ะ <laughs> ก็ ดีใจค่ะดีใจมากๆขอบคุณที่ทุกคนชื่นชอบแล้วก็ติดตามอึ่งกันมาโดยตลอดแล้วก็ ขอบคุณที่เห็นในความสามารถแล้วก็ มอบรางวัลนี้ให้กับจ๋าค่ะก็
ตอนแรกที่เรารับบทอึ่งอะเราคาดคิดไหมว่ามันจะกลายเป็นแบบ fever หรือเป็นที่รักของแฟนละครขนาดนี้
ไม่คาดคิดเลยค่ะตอนที่ละคร on air เนี่ยก็นั่งดูอยู่กับที่บ้านแล้วก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองจะเหมือนคนจะพูดถึงเยอะหรือว่าเป็นมีมล่าสุดก็คือเป็น
อ่า
life coach <laughs> เป็น life coach ไปแล้วค่ะใช่แต่ก็
เออ
พอมาเห็น feedback ตอนหลังก็ค่อนข้างตกใจเหมือนกันแล้วก็บอกว่าโอ้ก็ถือว่า feedback ก็ดีเกินคาดค่ะ
กลายเป็นบทที่เปลี่ยนชีวิตจ๊ะจ๋าไปเลยวะ
เปลี่ยนเลยค่ะใช่
เออเปลี่ยนยังไงบ้างเปลี่ยนยังไงบ้าง
ก็เอาจริงๆก็จากยอด follower 8,000 ตอนนี้ขึ้นมาเป็นแสน 130,000ใช่ค่ะ <laughs> เยอะมากแล้วก็คนพูดถึงเยอะมากในโลกโซเชียลเหมือนทุกคนก็แห่เปิดวาร์ปกันว่าเออน้องอึ่งคือใคร <laughs> แล้วกลายว่าทุกคนก็ไป search หาประวัติว่าอ๋อเป็นหลานของคุณย่าบรรเจิดศรียมาภัยแล้วก็เป็นหลานของป้าแดงศัลยาคนเขียนบท
เออเรียกว่าอยู่ในสายเลือดแหละ
<laughs> อยู่ในสายเลือดเจาะเลือดมาก็คือแบบอ้าว
<laughs> ยังไงภูมิใจกับตัวเองยังไงบ้างแบบมาขนาดนี้เลย
ก็ถือว่าตอนที่ถ่ายพรหมลิขิตต้องยอมรับว่ากดดันมากแล้วก็ เป็นโปรเจกต์ที่ใหญ่มากค่ะก็ทำการบ้านหนักมากเหมือนกันแต่ตอนที่ถ่ายเนี่ยก็เครียดเครียดอยู่บ่อยๆแต่ก็ต้องขอบคุณพี่เบลล่ากับพี่รอนค่ะที่เป็น
อ่า คู่หูเลยเนาะเออ partner
คู่หูใช่แล้วเหมือนพี่ๆเขาส่งให้เราดีตลอดส่งแบบว่าสุดเต็มมากแล้วก็เลยเหมือนพอเรารับจากเขามาเราก็เลยสามารถเล่นออกไปได้อย่างเป็นธรรมชาติใช่ค่ะก็
อ่า แล้ว ขอได้เลยต่อเลย
ใช่ค่ะแล้วก็ สุดท้ายพอผลลัพธ์มันออกมาก็ได้เห็นว่าโอเคความตั้งใจของเรามันสำเร็จผล
เนาะซึ่งนอกจากการแสดงถ้าหลายๆคนติดตามทั้ง IG TikTok เลยจะเห็นร้องเพลงเพราะด้วย
อา
เป็นดาว TikTok เต้นด้วยอะไรด้วย
ก็มีกันบ้างค่ะ <laughs> ก็ ชอบเป็นคนชอบร้องเพลงกับชอบเต้นแต่ว่า
เออ
จะไม่ค่อยกล้าร้องเพลงเท่าไรต่อหน้าคนอื่นใช่ค่ะแต่ว่าก็จะมีบ้างที่ว่าถ่ายวิดีโอเอง <chuckles>
เนาะอนาคตสำหรับในวงการบันเทิงอยากจะทำอะไรยังไงบ้างไหมคะยังไงในวันนี้
จริงๆก็อยากลองเล่นละครเวทีค่ะใช่อันนี้ก็คือความฝันอีกอย่างหนึ่งเพราะว่าจริงๆแล้วจบสายละครเวทีมาก็รู้สึกว่าอยากมีโอกาสได้ลองเล่นละครเวที สักครั้งก็น่าจะดีหรือว่าถ้าท่านไหนสนใจก็ติดต่อมาได้นะคะ ใช่
โอเคงั้นสุดท้ายให้ฝากผลงานแล้วกันค่ะแล้ว
ค่ะก็ ตอนนี้มีละครที่กำลัง on air อยู่นะคะ เรื่องพรหมลิขิตค่ะจันทร์อังคารพุธค่ะ สองทุ่มครึ่งค่ะ แล้วก็มีละครที่กำลังจะ on air นะคะ ชื่อเรื่องว่าก็รักมันปักใจทางช่อง 3เหมือนกันค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ